ทริปนี้ขอเอาใจสาวๆที่เสพติดเรื่องความสวยงามของเสื้อผ้าอาภรณ์นะครับ ไปพบกับกลุ่มทอผ้าใหญ่กัญชงบ้านใหม่ยอดคีรีอำเภอพบพระจังหวัดตาก ผู้เปลี่ยนต้นไม้ให้เป็นผ้าผืนงาม เปลี่ยนผ้าผืนงามให้เป็นรอยยิ้มหวานหยดย้อย เอาจริงแล้ว กัญชงหรือว่าเฮม พืชที่คล้ายกัญชา ไม่ใช่ยาเสพติด ย้ำนะครับว่าไม่ใช่ยาเสพติด ปัจจุบันเป็นพืชเศรษฐกิจมาแรง เหมาะแก่การนำมาทำเป็นเส้นใยธรรมชาติ กัญชงในภาษาม้งจะเรียกว่า มั่งหรือม่าง เป็นพืชพื้นบ้านที่มีความสำคัญกับวัฒนธรรมประเพณีของชาวม้งนับตั้งแต่เกิดจนตาย หญิงสาวชาวเผ่ามักจะต้องทอผ้าเป็นแต่เล็กแต่น้อย ตั้งแต่โตพอที่จะนั่งกี่ทอผ้าได้ เพราะต้องทอเสื้อผ้าใส่เองและใส่ในงานมงคลของชีวิต กัญชงจึงนับเป็นรากเหง้าแห่งวิถีชีวิตของชาวม้งอย่างแท้จริงเลย โดยจุดเด่นของผ้าจากเส้นใยกัญชงจะออกสีเหลืองนวล มีความเหนียวยืดหยุ่น ทนทาน เนื้อผ้ามีน้ำหนัก ทิ้งตัว ยิ่งซัก ยิ่งนิ่ม กันรังสี UV ได้ แถมยังดูดซับความชื้นได้ดี เวลาใส่จึงเย็นสบาย ไม่ใช่เพียงแค่ผ้าผืนสวยๆเท่านั้น แต่สมาชิกในหมู่บ้านยังช่วยกันต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์งานฝีมืออย่างหลากหลาย มาเยือนแหล่งผลิตแบบนี้แล้ว ก็ไม่ควรพลาดกับการช็อปผลิตภัณฑ์จากผ้าทอใยกัญชงกลับไปฝากคนรักด้วยนะครับ รับรองใส่แล้วจะเคลิบเคลิ้มเสพติดคนให้จนหัวปรักหัวปรำไม่อยากห่างไปไหนเลย ไฮไลท์อีกแห่งหนึ่งของที่นี่คือ น้ำตกพาเจริญ ที่ถือเป็นหนึ่งในน้ำตกขึ้นชื่อของจังหวัดตาก ที่มีคนนิยมมาท่องเที่ยวและพักผ่อนเป็นจำนวนมาก ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญ ที่นี่เป็นน้ำตกหินปูนที่เกิดจากลำห้วยหลายสายไหลมารวมกับน้ำซับบนเขา แล้วไหลเป็นสายน้ำตกลงสู่เบื้องล่าง มีลักษณะเป็นชั้นใหญ่ชั้นเดียว แต่มีชั้นเล็กๆ น้อยๆ ยิบย่อยมากมาย นับรวมกันได้ถึง 97 ชั้น Amazing นะ เที่ยวจนเหนื่อยแล้ว เราไปหาข้าวทานกันดีกว่า แต่มาถึงที่นี่แล้วจะกินข้าวธรรมดาได้ยังไง เราจะพาไปชิม ข้าวลืมผัว ข้าวลืมผัว เป็นข้าวกล่ำสายพันธุ์โบราณ ที่มีรสชาติอร่อย หอม นุ่ม จนต้องลืมผัวไปเลย ชาวบ้านเรียกกันทั่วไปว่าข้าวเหนียวดำหรือข้าวกล่ำขณะที่ชาวม้งเรียกว่าหม่อมเหลาลาที่แปลว่าข้าวเหนียวแดง อาหารที่กินคู่กับข้าวลืมผัวนั้น ก็ต้องต้มไก่บ้านสมุนไพรหมื่นปีแหมเป็นหมื่นหมื่นปีกันทีเดียวครับ รับรองจะติดใจ ขอเติมข้าวอีกเรื่อยๆ เติมอีก เติม เอา โอ้โห เติมจนครบกระสอบแล้ว ถ้าคุณอยากหาที่เที่ยวใหม่ๆ ขอแนะนำที่คีรีราษฎร์อำเภอพบพระจังหวัดตาก รับรองมีที่เที่ยวใหม่ๆ แหล่งเรียนรู้ชุมชนชาวม้งให้คุณได้สัมผัสมากมาย แล้วคุณจะไม่ผิดหวังเหมือนเราแน่นอน